สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งตามผลงานของนักเตะไทยที่ค้าแข้งในต่างแดนกับผมเจวรปัฐดีกว่านะครับสำหรับศึกลูวันคัพหรือว่าเลแวงคัพซึ่งเป็นบอลถ้วยของญี่ปุ่นนะครับอีกหนึ่งรายการนอกเหนือจากเอ็มเพอเรอร์คัพที่จะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเหมือนกันอันนี้แข่งก่อนครับซึ่งอุระวะเจอทางอาวิสปาฟุกุโอกะนะครับตามเกรดฟุตบอลตามเนื้อผ้าแล้วเนี่ยสื่อทุกสำนักของญี่ปุ่นฟันธงสกอร์ตรงกันบอกว่าอุระวะจะเป็นแชมป์แน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลเจลีกและก็มีดีกรีเป็นรองแชมป์รายการนี้สองสมัยนะครับก็ว่ากันว่าอาวิสปาฟุกุโอกะเนี่ยจะยื้อได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ชัยชนะจะออกมาสวยหรูหรือว่าอาจจะเป็นการเฉือนชนะทุกสื่อยังมองว่าแชมป์ยังคงเป็นของอุระวะแต่สุดท้ายนะครับเล่นไปเล่นมากลายเป็นอาวิสปาครับที่โชว์ฟอร์มเกินจากมาตรฐานที่วางเอาไว้ในขณะที่อุระวะเองเนี่ยก็เล่นต่ำกว่ามาตรฐานด้วยแต่ทุกวิธีการของทางอาวิสปาฟุกุโอกะเนี่ยมาจากการที่นักเตะสู้ถวายหัวใน character ความเป็นทีมเล็กด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้นะครับถ้าเราจำกันได้ก่อนหน้านี้นักเตะไทยเคยมีชนาธิปสงกระสินนะครับที่ผ่านเข้าถึงรอบชิงสมัยเล่นให้กับซัปโปโรแต่ก็ไปแพ้ฟอนตาเล่ในการดวลลูกจุดโทษไปอย่างน่าเสียดายและสุดท้ายเนี่ยเจก็ย้ายไปอยู่กับฟอนตาเล่ในที่สุดนะครับนี่คือการเข้าชิงเป็นคนที่สองของนักเตะไทยซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นตัวจริงเหมือนกับชนาธิปแต่ว่าเอกนิษฐ์มีโอกาสลุ้นที่จะลงเล่นเป็นตัวสำรองแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนัดนี้อุระวะเนี่ยเริ่มเกมด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยแนวรุกก็ถือเป็นขาประจำของทีมส่วนใหญ่นำโดยโยชิโอโคอิซุมิแล้วก็คิโตะยาสุอิซึ่งเป็นปีกสองข้างและมีทางโชเซ่กันเต้เป็นกองหน้าซึ่งนักเตะที่ตรงกับตำแหน่งของเอกนิษฐ์นั่นคือกองกลางตัวรุกที่ยืนหลังกองหน้าเป็น playmaker ตำแหน่งหมายเลขสิบนะครับก็วัดจากการโดนเปลี่ยนตัวให้ลงเล่นกับบุ๊กในช่วงหลังๆนะครับนั่นคือจุมเปฮายาคาวะซึ่งเด็กคนนี้ถือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์คนล่าสุดของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเลยนะครับจุนเปอายุเป็นแค่สิบเจ็ดปีแต่ว่าผ่านประสบการณ์ลงสนามในรอบชิงและก็ได้แชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลที่แล้วนะครับและก็เป็นผู้เล่นที่ยิงประตูอายุน้อยสุดตลอดกาลของอุระวะด้วยและเป็นเจ้าของรางวัล New Hero Award ของ J-League วาย บี ซี เลแวงคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งดูจากรูปการแล้วเนี่ยถ้าเกิดจุนเปไม่ย้ายไปเล่นในยุโรปซะก่อน ก็คงยากเหมือนกันนะครับที่เจ้าบุ๊กเนี่ยจะเบียดเด็กสิบเจ็ดคนนี้ได้แต่ถ้าเกิดมาลงรายละเอียดในส่วนของผลงานอุระวะเนี่ยไม่ดีเลยนะครับแม้แต่คนเดียวช่วงครึ่งแรกถ้าเกิดไม่นับเรื่องของการครองบอลที่มากถึง เจ็ดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ เกมไม่มีอะไรให้ต้องคุยเลยนะครับเพราะสุดท้ายจังหวะในการจบเนี่ยไปไม่ถึงครับมีโอกาสยิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งกลายเป็นว่ายิ่งอุราวะพยายามขึ้นไปขึงแต่ไม่สามารถพาบอลไปเล่นในพื้นที่สุดท้ายได้เมื่อไหร่เนี่ยฟุกุโอกะก็จะเอาบอลเร็วสวนกลับแล้วก็ได้ลุ้นมากขึ้นเท่านั้นโดยในครึ่งแรกเนี่ยนะครับฟุกุโอกะมีโอกาสยิงถึงหกครั้งเข้ากรอบไปห้าลูกเรียกว่าบุกแบบได้น้ำได้เนื้อกว่าเยอะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยอุราวะแทนที่จะดีขึ้นกลับแย่ลงไปอีกครับเพราะว่าคราวนี้ทั้งอัตราการครองบอลแล้วก็การพาบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษไม่ดีขึ้นเลยพวกเขามีโอกาสยิงเข้ากรอบเพิ่มอีกอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอดสี่สิบห้านาทีหลังอุราวะน่ะยิงไปทั้งหมดเก้าครั้งในเกมนี้นะครับโดยห้าจากเก้าครั้งเกิดขึ้นในช่วงสิบสามนาทีสุดท้าย ซึ่งมันคือช่วงห้านาทีสุดท้ายของเก้าสิบนาทีแล้วบวกกับช่วงทดเวลาอีกแปดนาทีนะครับคราวนี้มาว่ากันด้วยฟอร์มของเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่ลงไปในช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแทนที่เคนอิวาโอะซึ่งตอนที่ลงไปตัวรุกของอุราวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับในแดนสุดท้ายมีอย่างน้อย สี่ถึงห้า คนที่เล่นตรงนั้นทำให้เอกนิษฐ์ต้องถอยลงต่ำมายืนตรงกลางสนามแทบจะเป็นตัวโฮบอลด้วยซ้ำตำแหน่งไม่ใช่การเล่นเป็นเบอร์สิบเป็น playmaker นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูจากการเปลี่ยนตัวในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเอกนิษฐ์เคยถูกแทนตำแหน่งตรงนี้เหมือนกันแต่ได้ขึ้นไปเล่นบอลข้างบนมากกว่าเกมนัดนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยแทบไม่ต้องนึกภาพเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงอยู่ครับเป็นนักเตะโค้ชสั่งให้ลงตรงไหนเล่นตรงไหนคุณต้องทำให้ได้และโชว์ผลงานให้ดีแต่ว่าตรงนี้มันต่างกันสุดขั้วกับธรรมชาติของเอกนิษฐ์ที่เป็นบอลซึ่งเก่งในพื้นที่สุดท้ายหรือว่าพื้นที่แดนสามเพราะว่าคล่องเลี้ยงบอลดีเสียบอลยากแล้วก็สามารถที่จะจบสกอร์ได้เวลาพลิกบอล turn บอลนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าไปเล่นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นตัวสอดแถวสองหรือว่าเป็นตัว third man run ก็คือวิ่งเป็นตัวที่สามซึ่งตรงนี้เอกนิษฐ์อ่ะจะเป็นคนวิ่งตัวเปล่าได้ดีแต่ปรากฏว่าพอลงมาเล่นตำแหน่งโฮบอล จังหวะมันก็ผิดฝั่งผิดฝาไปหมดโดยภาพรวมของทั้งเกมนะครับเพราะนอกจากเอกนิษฐ์จะต้องคอยแจกจ่ายบอลให้กับแนวรุกคนอื่นแล้วเนี่ยเขายังต้องช่วยไล่ตัดเกมแดนกลางเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไปด้วยจึงทำให้ฟอร์มของเอกนิษฐ์เนี่ยผมพูดตรงนะครับแย่นะครับเกมนี้แย่แบบไม่เอาใจกันเลยเรื่องนี้ยืนยันได้จากคอมเมนต์หลังเกมของแฟนญี่ปุ่นด้วยตอนแรกผมคิดผมคิดไปเองลองไปหา Twitter หรือว่า X ของญี่ปุ่นนะครับเขาโพสต์หลังเกมว่าเอกนิษฐ์นัดนี้เนี่ยศักยภาพยังไม่เพียงพอจะเล่นในเกมระดับนี้ยกตัวอย่างคอมเมนต์เลยนะครับแพ้หนึ่งต่อสองและก็มีครึ่งแรกที่แย่สุดๆส่วนปังยะซังชื่อที่แฟนบอลญี่ปุ่นเรียกเอกนิษฐ์นะครับเขาบอกว่าเอกนิษฐ์เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในเลเวลของเกมระดับนี้และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาเอกนิษฐ์ไปจ่ายบอลขวางสนามไปมาแทนที่จะเอาไปเล่นเกมรุกและก็ข้อความนี้บอกว่าอย่าเอาเอกนิษฐ์ลงเล่นในสถานการณ์สำคัญสำคัญชี้เป็นชี้ตายแบบนี้อีกเลย อีกข้อความหนึ่งบอกไม่แปลกใจเลยที่เอกนิษฐ์จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองการผ่านบอลของบุ๊กยังผิดพลาดง่ายๆและเขาเสียบอลในจังหวะที่ไม่ควรจะเสีย ส่วนข้อความสุดท้ายก็แรงหน่อยนะครับเขาบอกว่าหลายคนคงเข้าใจและไม่เถียงแล้วนะว่าเอกนิษฐ์เหมาะกับการนั่งอยู่บนมานั่งสำรองที่สุดแล้วครับโอเคมันก็หลากหลายความคิดนะครับเหมือนที่แฟนบอลไทยเคยถกเถียงกันไม่ว่านักเตะคนไหนลงไปแล้วผลงานจะทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีมุมมองมีเหตุและผลที่เอาไปสอดคล้องแล้วก็หักล้างซึ่งกันและกันจุดของเอกนิษฐ์เนี่ยนะครับคอมเมนต์ดูแรงแต่มันจริงครับอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเอกนิษฐ์เหมือนที่เราเห็นและก็ณตอนนี้เนี่ยอาจจะคาดหวังกับการเล่นแดนบนของเอกนิษฐ์มากกว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มค่อนข้างดีกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกคราวนี้ครับสไตล์อย่างที่เอกนิษฐ์ถนัดเนี่ยในเกมนี้เนี่ยเขาไม่สามารถขึ้นไปสอดแทรกได้ก็ตาม job ที่โค้ชสั่งฉะนั้นจุดที่โค้ชเอาบุ๊กไปแก้เกมแล้วไม่สามารถทำได้เนี่ยมันก็ทำให้นักเตะต้องแบกรับกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตัวของโค้ชก็คงต้องเก็บไปคิดเหมือนกันนะครับว่าตำแหน่งที่ดีของเอกนิษฐ์ในการสร้างความมั่นใจให้เด็กหรือแม้แต่จะปล่อยลงไปเพื่อให้ยกระดับเกมได้มันควรอยู่ตรงไหนระหว่างตรงกลางสนามเลยที่เป็นตัวโฮบอลหรือว่าไปอยู่ข้างบนเพื่อเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคอยสร้างสรรค์เกมแล้วก็สอดขึ้นไปหาจังหวะยิงประตูแน่นอนครับเราคงไม่ได้บอกนะครับว่าการถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเอาเป็นข้ออ้างที่ทำให้บอกว่าฟอร์มของเอกนิษฐ์ไม่ดีเพราะว่าด้วยความหลากหลายในการไปเล่นในระดับนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่ในทีมที่ใหญ่ทีมที่เขาต้องการเห็นคุณทำได้หลายแบบเล่นได้หลายตำแหน่งเพื่อความหลากหลายในการเปลี่ยนแปลงแท็กติกที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนตัวเสมอไปนะครับมันจะได้ไม่กินโควต้าซึ่งบุ๊กอ่ะต้องทำแบบนั้นให้ได้ในอนาคตอันนี้คือผมอ่านใจมุมมองของโค้ชนะครับเขาก็เลยคิดว่ายังอยากให้เวลากับเอกนิษฐ์ในการลงเล่นให้ต่อเนื่องมากที่สุดไม่ว่าจะมีเวลามากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าหลังจากจบรายการนี้เนี่ยอุราวะจะเหลือเพียงแค่โปรแกรมฟุตบอลเจลีกอีกสามนัดเท่านั้นแล้วก็จะปิดซีซั่นในเดือนธันวาคมสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งที่เอกนิษฐ์ต้องพยายามปรับและพัฒนาตัวเองในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในแง่ของจิตใจร่างกายหรือว่าทักษะและก็ความเข้าใจในเกมซึ่งถูกจับไปเล่นตรงไหนเนี่ยมันก็เหมือนหนูโดนทดลองยาครับถ้าเขาเห็นว่าซ้อมดีและมีทักษะที่ยอดเยี่ยมก็ต้องสามารถเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ได้ที่สุดแล้วนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปต่อกับอุราวะไหมแต่ผมได้ข่าวว่าสัญญาณค่อนข้างดีนะครับในช่วงเวลาการปรับตัวเพราะถือว่าปรับตัวได้เร็ววันนี้อาจจะยังทดแทนคนที่จะไปไม่ได้หรือขึ้นมาเป็นตัวหลักไม่ได้แต่ถ้าในแง่ของความเป็นนักเตะไทยที่ไม่ได้ถูกคาดหวังจากเขามากนักแต่ถูกมองว่าเป็นตำแหน่งที่ในทีมเขาไม่มีแล้วการจะไปหานักเตะญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ถูกส่งออกไปเล่นในยุโรปกันหมดการที่ได้คนไทยอย่างเอกนิษฐ์ไปแทนด้วยทัศนคติด้วยวินัยที่พิสูจน์ได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่โค้ชมองว่าเขาต่อยอดได้ส่วนในมุมของบุ๊กเองทุกอย่างคือบทเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่ดีที่เคยได้กระแสชื่นชมในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าเกมนัดนี้ที่ถูกส่งลงไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ไม่ว่าจะเป็นในเชิงความสามารถส่วนตัวหรือแม้แต่ความเข้าใจในเกมหรือแม้แต่แท็กติกที่มันวางไปผิดฝั่งผิดฝามันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่หลีกหนีไม่พ้นสำหรับอาชีพนักเตะเพราะนักเตะดังๆของญี่ปุ่นก็โดนการเป็นนักเตะทีมชาติของคนไทยเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่า หนีให้พ้นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บุ๊กจะผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้ไหมหลังจากที่โดนในไทยไปเยอะมากนะครับในญี่ปุ่นก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าคนเชียร์ฟุตบอลที่ญี่ปุ่นเนี่ยเชียร์กันเป็นวัฒนธรรมแล้วก็คาดหวังค่อนข้างสูงกับทุกบาททุกสตางค์ของการลงทุน ยิ่งลงทุนกับนักเตะที่ถูกมองว่าไม่ได้เก่งกว่านักเตะในชาติเขามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเหมือนที่บ้านเราตั้งคำถามกันว่าโควต้าอาเซียนจะมาช่วยยกระดับวงการฟุตบอลไทยยังไงวันนี้แน่นอนครับความท้าทายของนักเตะไทยก็คือการพิสูจน์ตัวเองให้รู้ว่านักเตะไทยที่ถูกต่อยอดหลังจากการไปของเจชนาธิปเป็นของจริง และก็สามารถที่จะไปเติมเต็มทั้งในแง่ของการตลาดและในเชิงแท็กติกกลยุทธ์สำหรับการแข่งขันที่ทำให้เจลีกจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไม่ใช่มีเพียงแค่ตัวต่างชาติที่มาจากทวีปอื่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คงต้องเป็นกำลังใจให้กับเอกนิษฐ์ปัญญากันต่อในอีกสามเกมที่เหลือสำหรับศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งในช่วงท้ายซีซั่นนะครับโอกาสลงเล่นจะมากขึ้นไหมจะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดในอีกกี่เกมรูปแบบวิธีการในการใช้งานของโค้ชจะเป็นยังไงก็เป็นสิ่งที่พวกเรานั้นได้แต่เฝ้ามองแล้วก็ลุ้นนะครับให้เขาประสบความสำเร็จในการได้รับสัญญาถาวรกับอุราวะเรดแล้วถึงค่อยมองกับการที่จะไปลุ้นในการแย่งตำแหน่งตัวจริงต่อไปครับ